หมดน้ำแล้ว ภูผาท่านว่าเอาหมุดน้ำแข่งกันเอา หนึ่งสองสาม เอามุดไปสิมุดโดนก็กัน มุดเออ มุดหายไปเลยแหมน มุดหายเลย เออโอ้เก่ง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  บัดสนเข้าแล้วสิมุดเป็นบ่ล่ะ สนเข้าแล้วมุดบ่ได้ดิ พอสนต่อได้เหรอ
โอ้ยเห็นนี่
เอาเล่นเล่นเอาหมดแล้วหมดพาเมียหมด อืมผู้ใดมาอีก
เอาไว้หยัง
อืม อีอ้วน นี่ มารวยครับ มารวย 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 ไปไปไปเออ มากวนหมู่แล้ว
โอ้ยบอกยาก
ปล่อยโลดปล่อยโลด มากวนเขาเหรอ คุณ หลังเปเรียบเสียบ มารวย เหลียงอีหุย เอาเอาเอา โค้มกันเหรอบัดนี้ เอออย่าไปโค้มน้อง ได้หยอกกันนี่ม่วนครับ เอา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  ไล่ตามกันเหรอบัด
พ่อมันก็ได้อยู่ชนกันนะ เอา
ซนกันเล่นหรือซนอีหลี
ชนกันนี่
ฮะ มารวยเป็นยังไง พี่ตาเหลียก น้องตาเหลียก เป็นคือแม่อยู่บ่ หืม
ไปกับพ่อมาไป ต่อไปนะ
เหลียงอุ้ยหุย
เดี๋ยวท่านไหนหุ่นเดี๋ยวท่านเหนียวมาอยู่
ใส่
ตัวเตี้ย
อ๋อหญ้าให้นั่นคือหลายแต่ละนะ
เดี๋ยวตัดสามมือที่มือ
สิเมิดบ่หลายปานนั้นน่ะ
โอเค โอ้แบบที่แบบ ฮะฮะฮะ นี่มันก็ครับ
ไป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 พุ่นไปแล้วพุ่น เรียนแล้วพุ่นกระโดงเกรงไปแล้วอย่าลงปลาเขาเด้อเขาคอก เหลือสองตัวนะครับบ้านได้ ออกคอกก็คือ มาไล่กับพันษานะครับ เดี๋ยว คลิปต่อไปจะพาไปเบิ่งมาไล่กับพันษา ไปเล่นน้ำนะครับ ไม่ มาแต่แม่ ไล่อันไล่ภูผามาเร็วภูผากับธันวา มามามาเข้าคอกเร็ว ตัวไหน ภูผาไปคอกพุ่น เนี่ย ก็ไปน้ำกันอีกแล้ว ธันวาออกภูผาออกมาแม่มันคนละคอกเลยน่ะนะ เอา เอาหลงคอกกันแล้วตัวหนึ่งไปพี่ไป
อ่าตอนนั้นก็ไปพุ่น
ไปไปตรวจ ไปตรวจแม่เฒ่า เปลี่ยนข้อกันแต่
เพื่อนนี้สองสามสาม